สาครไม่มีฝนนะคะแต่ว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวอะไรมากมายก็เอาเย็นๆนะคะ ภัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุภาพรอ่าสุกัญญากับยุภาพรค่ะแม่ สุกัญญาคนนึงก็ยุภาพรนะเริ่มคอแห้งแล้วดูที่น้ำก็ไม่มีกินเนี่ยไม่ได้เอามา คิดถึงพี่ตันเลย <laughs> อันนี้จากพี่เวทินค่ะมีความสุขปังๆทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะคุณยุภาพรขอให้ปังๆเช่นกันนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อใหญ่ศรีจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะก่อนนะคะจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะคะสวัสดีค่ะพี่อิสระจากพี่เวทินค่ะสวัสดีจ้าน้องสามไพวันนะคะจากพี่อิสระค่ะ มาดามแสงอาทิตย์ค่ะ Hello Mister นาวาจากอัมภัยชลาชิตค่ะ from อัมภัยชลาชิตนะคะ สวัสดีพี่ลินจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีเดี๋ยวก่อนอัมภัย <laughs> อะไรนะไปถึงไหนแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะมาดามแสงอาทิตย์ชัยหมวกนะคะสวัสดียินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิตค่ะ นิ่งเลยค่ะ สงสัยไปแล้วนะพี่ลินจากมาดามสุพรรณีค่ะสวัสดีครับคุณพี่นุ้ยจากน้องภูมินค่ะสวัสดีค่ะน้องวิไลวันจากแม่พัชรินนะคะสวัสดีพี่ส้มสวัสดี ตอนเย็นอ่ะตอนมืดอ่ะต่อแม่เอียดอ่ะน้องปูไลฟ์ไหมอ่ะ เป็นอะไรที่อุ้ยอุ้ยขออภัยค่ะเพื่อนๆขาโดนขาตั้งกล้อง ไปสะดุดโดนขาตาส้มมีประชุมเนาะ มีประชุมแล้วก็ลากยาวมาถึงช่วงบ่ายโอเคค่ะยุภาพรมาลาค่ะคือส้มอยากอ่านนะคะ แม่ไพวันเก็บของที่ตลาดหรือยังคะ มาทานแตงโมด้วย <laughs> ทานแตงวันทานแตงโมทานทุกวันเลยแม่ประตูโบสถ์ นะจ๊ะอัมภัยนะจ๊ะ น้องภูขึ้นไหมวันนี้แม่วันถามว่าน้องภูขึ้นไหมจ๊ะ ปูไลไหมวันเนี้ย สวัสดีค่ะคุณอัมภัยจากพี่เบญจมาศค่ะ ตอน สองสามวันแล้วมั้งเนี่ยพักนี้ไม่เห็นอัปเดตต้นไม้เลยนะคะพักนี้ไม่ค่อยได้ปลูกค่ะคุณมิกิ อ่าที่จะมีเริ่มปลูกก็คืออ่ามะระถั่วนะคะมัดรวมสวัสดีไปเลยค่ะพี่ยุภาพรค่ะสวัสดีครับคุณลำดวนจากน้องภูมินจ้าน้องภูทานข้าวกับอะไรลูกแม่ไพวันถามนะคะสวัสดีใจค่ะสวัสดีวันศุกร์เด้ออ้ายพี่อิสระนะคะจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีน้องส้มสวัสดีมาดามสุพรรณีเยดีใจค่ะสวัสดีวันศุกร์เด้ออ้ายพี่อิสระนะคะจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีน้องส้มสวัสดีมาดามสุพรรณีเยดีใจค่ะสวัสดีวันศุกร์เด้ออ้ายพี่อิสระนะคะจากแม่ไพวันค่ะ สวัสดีน้องส้มสวัสดีมาดามสุพรรณีเยดี ตาหน่อยนะคะ อ่าดูหน้ามองนิดนึงนะคะ อันนี้จากพี่เวทินค่ะมีความสุขปังๆทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะคุณยุพาพรขอให้ปังๆเช่นกันนะคะสวัสดีครับคุณพ่อใหญ่สีจากน้องภูมินค่ะสวัสดีผักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกผักพนันนี้ผักสลัดไม่ได้ปลูกเลยค่ะเพราะว่าแสงเปลี่ยนทิศแล้วพื้นที่เรามีน้อยแล้วเรามีต้นไม้ใหญ่เยอะทั้งมะค่าร้านดวงตาเลยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะยายแตนจากน้องอำไพจ้า พอเข้าใจพอเข้าใจน้องภูมินตอบว่าอ่าขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะคุณพี่เวจากน้องอำไพนะคะ สวัสดียายนีจ้าจากพี่ปิย เปียกเลยน้ำแตงโมหยด ส้มอาจจะพยายามนอนประมาณสี่ทุ่ม ทุกวันเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้แบบสิ่งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ไพวันนะคะจากพี่ลำดวนค่ะมีพี่ยุพาพรด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีพี่อิสระจ้าจากพี่ปิยพรนะคะสวัสดีพี่อิสระคนน่าฮักนะคะจากน้องอำไพค่ะมีคุณสุกัญญากับคุณยุพาพรด้วยนะ เป็นอะไรที่อุ้ยอุ้ยขออภัยค่ะเพื่อนๆขาโดนขาตั้งกล้อง ไปสะดุดโดนขาตั้งรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิทธิ์ค่ะส้มใกล้ลงแล้วแหละค่ะพี่ ส้มส้มมาเร็ววันนี้ส้มมาเร็วสามนาทีสวัสดีรอบห้องนะคะจากพี่เบญจมาศบอกว่าหลงมองแล้วนะคะ ที วันนี้ไปข้างนอกมาค่ะอ๋อสวัสดีค่ะน้องแจนจากแม่ไพวันค่ะสวัสดี อ่าโอเคเจอเจอกันผ่านไปผ่านมานะคะแวะมาทักทายกันได้เลยค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้ค่ะ <laughs> พี่ยูบอกว่าบ่ได้จ้าหุงอุ่นตุ่นต้มนึ่ง <laughs> สวัสดีค่ะคุณนาวานะคะจากคุณครูใจใจค่ะบ้านส้มไม่ตกเลยอ่ะสวัสดีค่ะน้องนีจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะน้องเวทินจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีครับน้องภูจากพี่เวทินค่ะสวัสดีค่ะพี่อิสระมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณยุพาพรจากพี่เวทินค่ะ พ่อใหญ่วิจิตรวงศาลาด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณยุพาพรจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีค่ะพ่อวิจิตรจากครูใจนะคะสวัสดี วันนี้ไปข้างนอกมาค่ะอ๋อสวัสดีค่ะน้องแจนจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะขมอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็เลยพักไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นฤดูที่เราต้องดูแลมาก ดูแลมากหน่อยเพราะไม่งั้น สวัสดีค่ะน้องภูจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะสวัสดีค่ะน้องปูจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีจ้าพี่ลินจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีนี่แหละ ใช่ส้มก็ต้องพักผ่อนไวค่ะเพราะว่าเหมือนตาหน่อยนะคะ <laughs> อ่าดูหน้ามองนิดนึงนะคะ <laughs> มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณน้องภูมินมากนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่ลำดวนจากน้องเวทินค่ะมีพี่ยุพาพรด้วยนะคะเพื่อนๆทักทายพี่ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิตนะคะสวัสดีค่ะพี่ใจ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 จากน้องอัมภัยชลาชิตค่ะ คุณสุกัญญาสวัสดีสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสิตนะคะสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีค่ะพี่วิจิตรจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีพี่วันจากมาดามสุพนีนะคะสวัสดี นิ่งเลยค่ะ สงสัยไปแล้วนะจากมาดามสุพนีค่ะสวัสดีค่ะทักทายจ้าน้องส้มคนเก่งสวัสดีพี่อ่าสวัสดีคุณ เอส พี สุกัญญาหรือว่าคุณมิกกี้นะคะ แต่รอเพื่อนๆสักครู่นะคะพี่ยุจะได้อ่าทักทายกันนะคะ สวัสดีคุณใจจากมาดามสุพนีค่ะไปปลูกเพิ่มหรือเปล่าคะได้ปลูกเพิ่มไม่ได้ปลูกเพิ่มเลยค่ะจะไปปลูกผักอย่างอื่นแทนที่เข้ากับฤดูฝนนะคะพวกถั่วพรนามสกุลคือมาลาใช่ไหมคะ ยุพาพรมาลานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีพี่ยุด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ลำดวนจันทอ่าพัชริน อ่าทักทายแปลว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ Hi นาวา nice to meet you สวัสดีนาวานะคะจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสิทธิ์นะคะ บ้านพี่เพิ่งหยุดเหรอโอ้บ้านส้มไม่ตกเลยสองสามวันแล้วมั้งคะเนี่ยไม่ตกเลยนะคะถ้าตกก็คือปล่อยๆนิดเดียวพี่จะช้าปกติสวัสดีครับคุณครูใจใจจากพี่เวทินนะคะเก็บร้านหรือยังคะอ่ะคุณยุพาพรแม่ไพวันถามว่าเก็บร้านหรือยังคะ คุณคะ สวัสดียายนีจ้าจากพี่ปิยพรนะคะมีพี่วิไลวันด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตั้งแต่บ้าน บ้านยายนีเนาะแรกๆกันเนาะ <laughs> บ้านยายนีอะ น้องลินจากแม่ไพวันค่ะพี่อิสระสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะสวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะน้องเวทินสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะสวัสดีสวัสดียายแตนจากพี่จันยาค่ะ คุณยายแตนมาแล้วมาแล้วสวัสดีแบบจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะสวัสดียายแตนจากพี่ปิยพรค่ะสวัสดีคุณเวทินจากสวัสดีครับพี่เวทินจากน้องภูมินค่ะพี่นีน้องลำดวนกินข้าวหรือยังจ้าแม่ไพวันถามนะคะสวัสดีครับคุณยายนีจากน้องภูมินค่ะทักใครไม่ทันต้องขออภัยพวกอาถั่วพูพวกถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าไปปลูกโซนที่ ที่แดดเราจะเราจะสวัสดีคุณสุกัญญาจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีคุณใครเนาะสวัสดีพี่อิสระจากพี่จันยาค่ะ My first time watching you เนาะเราก็ไปเน้นเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราก็พยายามหาผักเนาะทานผักอะไรที่มันหลากหลายชนิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกือบสี่ทุ่มใช่อ่ะ <coughs> เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาปูไปบ้าน